เออเรียนอาการนะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
การ
รับประทานข้าว
เปรม
เอาถ้วยน้อยไป
เปรม
กินข้าวไป
มันไม่กินหรอกมันกินหมูกระทะเลย
มาไหน
เปรมอะ
น้ำพริก
มาไหน
มันกินหมูกระทะเปรมอ่ะ
วันนี้เหรอ
ไม่รู้มันชอบกินหมูกระทะ
มาเถอะไปอีกให้นักการนั่งด้วย
บักเรื่องมันดีใจวันครบ
เปรมกินหมูกระทะเหรอ
หมูกระทะมื้ออื่นก่อน
มื้อพรุ่งนี้
มื้อนี้ยังไม่ได้ตั้งพา
มานี่มานี่มานี่
ตักแกงอีกบ่
เอาถ้วยมา
เดี๋ยวตักให้
อันนั้นยกไป
เรียนอาจารย์
จานวางที่ไหน
อันนี้ตักแกงอีกเนาะ
อ่ะน้ำพริกน้ำพริก
เดี๋ยวแกงให้ยายมานี่มานี่เอาดาวตกดัดตักด้วย
ไม่ใช่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้านะคะ
ไม่ใส่ปลาร้ามีแต่กุ้งอย่างเดียว
ตักนี่ให้ยายใหม่หน่อยนะ
มีแต่กุ้งอย่างเดียว
โอเคครับ
แกงน้ำพริก
เหนียวมีหรอก
ไม่ต้องหลายกระดอกดอกเอาตอนสั่นนี่บอลนี่มา
อันนี้
เอามาให้ยายใหม่เอาให้ยายใหม่อันนั้นนะ
อันนี้
นี่ไม่ใช่ปลาร้า